สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลยเดี๋ยวลูกค้าสั่งแล้วกันลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อพิกุลค่ะ
พี่คุณมาจากที่ไหนครับ
มาจากเอ่อหมู่บ้านอินดี้เมกะบางนา
วันนี้อยากให้ช่างใหญ่ตัดซอยผมทรงอะไรให้ครับ มีแบบมาไหมเอาแบบมาดูหน่อยก็ได้
เอาแบบ
เอาแบบมาดูหน่อย นี่มันเป็นทรงทวิกกี้นะครับปิดหูนะมีรากไซ
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นผมสองสองส่วนคือด้านข้างจะสั้นข้างหลังจะยาวมีรากไซและมีความทุยกลางนะครับก็เอาประมาณนี้นะครับ เราก็จะ rolling cut ไปเลย ชั้นที่สอง ยีลากลงมาเลย ชั้นที่สามก็ rolling cut ไปเลย นะ ทีนี้ถ้ามันหนาใช่ไหมอย่ารีรอ รีบกรีดผมให้มันบาง ยกขึ้น นะครับเก้าสิบองศาแล้ว rolling cut ยกขึ้นตัด ยกขึ้น rolling cut ยกขึ้น rolling cut ไปเลย ไม่ถนัด rolling cut ก็หวีช้อนขึ้นก็ได้ อย่างเงี้ยง่ายสุด rolling cut ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นเลยแนวตั้ง เก้าสิบองศาแล้วตัด มาดูด้านข้างนะตัดทีละข้างมันจะง่าย เราจะมาเริ่มตัดด้านซ้ายเมื่อกี้ตัดด้านขวาไปแล้วเป้าหมายเราจะตัดถึงอะไรเสร็จตัดเสร็จแล้วติ่งหูพอดีอ่ะ ผมด้านข้างแล้วก็ตัดไป เนี่ย ถ้ามันยาวก็ตัดออกอีกได้ ชั้นที่สอง rolling cut ดึงผมสี่ห้าองศา ชั้นที่สาม rolling cut rolling cut ยกขึ้นตัด Rolling cut ไป ยกขึ้นเก้าสิบองศาแล้ว rolling ไปเลยนะ rolling cut เป็นการตัดผมหลังนิ้วมือนั่นเองนะครับ ถ้าตัดไม่ดีก็หนีบนิ้วตัวเอง <laughs> มันมีอยู่แค่นี้ <laughs> ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึก ให้เข้าใจ ว่าตัดยังไงให้มันปลอดภัยแต่ลูกค้า ปลอดภัยกับลูกค้าและตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าลูกค้าปลอดภัยแต่ตัวเองนิ้วขาดอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้ม ใช่ไหมครับลูกค้า
ใช่ค่ะ
อืม ลูกค้าต้องปลอดภัยช่างก็ต้องปลอดภัยด้วยจะใช้เครื่องมืออะไรตัดก็แล้วแต่ นะ ดึงมาสี่ห้าองศาตัด ดึงมา rolling cut ดึงมา rolling cut คัดแล้วก็ตัด ประมาณนี้ ไม่ต้องไปยาวมากหรอกลากใส่ ให้มันดูแลง่ายที่สำคัญ ดูแลง่ายแล้วมันไม่บิน ไม่บิด ค่อนข้างก็ตัดพอดีก็ติ่งหูก็ได้ ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้น เขย่า ข้างหน้าเดี๋ยวสไลด์ให้ให้ปลายหน้ามาบางนิดหน่อยนะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าลูกค้าก็สั้นมาจากบ้านอยู่แล้วนะมา <laughs> ทีนี้เราก็มาดู ดูว่าเราจะสไลด์ตรงไหนออกอีก ลูกค้าจะเอาแบบเอาหวานหวานหรือยังแบบ พอดีพอดี ถ้าหวานมากน้ำตาลขึ้นตา เบาหวานขึ้นตา
ค่ะ ไม่ ไม่เป็นเบาหวาน
ไม่ต้องหวานมากนะโอเค เอาแบบสวยดู
แต่ก็หวานๆ
สวยดูดีแต่ก็ยังอยากได้หวานอยู่นะ
สวยดูดี
<laughs> โอเค ตรวจสอบดู พยายามหวีรากออกมาเนี่ย มันหนาไม่สวย
เป็นคนผมหนานี่ร่วงไปเยอะแล้วนะคะ
แล้วครับ
เมื่อก่อนผมหนามาก
ตอนนี้ก็สไลด์จนเมื่อยแล้วเนี่ย <laughs> เยอะ
เหลือนิดเดียว
วิธี วิธีนะต้องการต้องการทางด่วนนะแนะนำให้ใช้ ฟันปลานะครับสับมือ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อืมนะครับ ก็ค่อยสับอ่ะ ก็หมด เงยหน้าขึ้นนิดนึง มันหนาใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย หนาแล้วก็กรีดออกได้นิดนึง แบซิเซอร์ นะ เห็นติ่งหูป่ะ ด้านข้าง ด้านซ้ายให้มันสั้นเลยนะดูหนาและยาวไปหน่อย
แหม่มตัดสินใจยังอ่ะ
ดีฟเข้าไป แม็กซิเซอร์เข้าไป stroke cut หนาไป stroke cut ตัดให้มันแบบไม่ต้องไดก็สวยอะ แห้งอยู่บ้านก็สวยเอาให้มันสองเวอร์ชันไปเลย เมื่อวีดันขึ้นแล้วไทยนะ ทีนี้เรามาดู ก่อนไดนะครับหลังหมายความว่าสระผมอยู่บ้านเป่าแห้งอ่ะจะได้แบบนี้เลย ชอบไหม
มันยาวไปไหมนะคะ
เห็นความทุยไหมเห็นความทุยไหมเนี่ย ตรงไหนครับที่ยาวบอกหน่อย
ไอ้ไอ้ตรงข้างล่างอ่ะมันถึงมันถึงต้นคอตรงนี้
ตรงไหนครับตรงตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ
ใช่
ตอนนี้มันยาวแค่นิ้วเดียวนะจากตีนผมออกมาเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราตัดอีกผมว่ามันสั้นไป
เหรอคะ
ผมมองว่ามันสั้นไป
อืม
ถามว่าตัดได้ไหมก็ได้ตามใจก็ตัดขึ้นไปอีก นิดนึงแต่มันจะไม่สวย
เหรอคะ
มันจะด้วน หางด้วน เพราะว่ามันจรมันต้องมันต้องให้ balance จรด้านซ้ายกับขวาเลยครับ หน้ากับหลังต้อง balance กันต้องเหมาะสมเขาเรียกว่าสมดุล พบกับช่างใหญ่ได้ที่เซ็นทรัลอยุธยาชั้นสอง วันพุธที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกแปดงานเปิดตัวสมาคมไทยบาร์เบอร์ เสริมสวย รัฐมนตรีมาเป็นประธานนะไม่ใช่ธรรมดานะสมาคมนี้ หยิบเลยเนี่ยตรงไหนหนาก็ stroke cut ไปเลย ไม่ต้องไปอะไรมากมายใส่ไปเลยตรงไหนที่มันหนาเทึบหยิบขึ้นมาเลยร้อยแปดสิบองศาร้อยสามสิบห้า เก้าสิบองศาสี่สิบห้าองศาศูนย์องศาก็ระวังหูลูกค้าอย่าหนีบหูลูกค้านะ นะครับ เขย่า ให้ผมมันเกิด หล่นลงพื้นครับมันจะได้เห็นอะไรความจริงว่ามันเหลือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์จะเอาออกกี่เปอร์เซ็นต์จะเอาอะไรจะเอาเข้ากี่เปอร์เซ็นต์ต้องรู้ เหมือนกับเราซื้อหวยอ่ะแทงล่างเราก็รู้แทงบนเราก็รู้ หวยดังหวยอั้นก็ต้องรู้เจ้ามือจะชอบอั้นแต่ตั้งแต่เท่าไหร่ก่อนวันหวยออกสามวันเจ็ดวันนะ ใช่ไหมเนี่ยตัดผมก็ต้องรู้เนี่ย ว่าช่อไหน เป็นผมช่อไหนเป็นนิ้วมือเราต้องรู้ ไม่งั้นมันทำงานไม่ได้ เห็นไหมดูบัญช่างใหญ่ไม่มีอะไรเห็นไหมความเด็ดขาด ความชำนาญเห็นไหมเนี่ย นิ้วยังอยู่ครบนะ สิบนิ้วยังอยู่ครบ ไม่ใช่สิบนิ้วยังเหลือที่มันงอกใหม่ไม่ใช่นะมันยังอยู่ครบ stroke cut ศีรษะเนี้ยใช้จากเทคนิคจากทั่วโลกนะ ไม่สามารถจะมาพูดได้ทั้งหมด เวลามีน้อย ทรงนี้ไม่แพง หนึ่งพัน บาท ดูว่า หลังจากเส้นผมมันเจอความร้อนอ่ะเราไปไดไปไดไปเป่ามันใช่ไหมมันจะเกิดผมที่มันอาจจะยาว กว่ากรอบทรงที่เราคิดไว้ หรือว่ามันหนาตรงไหนก็ทำเทคนิคไปได้เลยนะ แต่ back scissor stroke cut เป็นการยีผมเหลาผมอะไรก็แล้วแต่คิดอะไรได้ใส่ไปเลย นะครับไม่ต้องเลียนแบบช่างใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ที่ช่างใหญ่ตัดอ่ะ มันออกมาจากจิตใจข้างในนะ มันออกมาจากอะไรประสบการณ์ความรู้สึกความนึกคิดอ่ะ ดังสโลแกนที่ว่า รู้กายบนโลกรู้จิตที่นึกคิด จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ระวังหูลูกค้าด้วยนะ อย่ามัวแต่โม้ ช่างใหญ่บอกตัวเองอยู่ โถพระเจ้า ตอนครับ ซ้ายขวานะครับพยายามเช็คเช็ค balance นะ ว่ามันเท่ากันหรือเปล่าพยายามหวีผมให้ตกศูนย์องศาตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะ ลูกค้าวันนี้จะให้ช่างใหญ่เซ็ต จัดทรงเป็นผู้ใหญ่หรือจะแบบวัยรุ่น
เอาวัยรุ่น
เห็นเห็นกรอบทรงไหมนี่คือไดธรรมชาตินะ
ค่ะ
มันจะต่างจากเดือบเดือบตาดุนอื่นมันจะต่างจากเดิมนะผมจะให้เห็นติ่งหูเซนหนึ่งนะติดๆไม่ได้เปิดหูครึ่งหนึ่งเหมือนนางแบบที่ที่ลูกค้าเลือกมานะเพราะว่าช่างใหญ่ต้องการจะใช้เนื้อผม ปิดปิดแก้มปิดกรามไว้นะครับ ตรงนะครับช่างใหญ่ใช้ประเบียดจับตรงนะ ประเบียดมานะครับ ผมจะเซตให้มันแข็งนะครับลูกค้าแข็งอยู่โซนไปถึงบางนาเลยนะ ยุ่งเหยิงวัยรุ่นจัดทรง นะผมที่มันไดเข้าทรงใช่ไหมแล้วก็ใช้แว็กประเมียดขย้ำให้มันยุ่งๆให้มันยุ่งๆ ข้างหน้า เห็นมันยุ่งไหมที่เห็นที่เห็นเส้นๆขึ้นมาเนี่ยมันยุ่งเพราะ pomade ยุ่งด้วยแว็กไงแต่ถ้าเราฉีดสเปรย์ล็อกไปอยู่ก็จะอยู่นะ แน่นหน่อย ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้าฉีดสเปรย์ไหมถูก
ทีดีไหมนะ
ก็ฉีดนิดนึง อยู่ทรงหน่อย ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ ส่งต่อความรู้ไปให้นักเรียนช่างรุ่นน้อง ประชาชนทั่วไปได้เอาเป็นแนวทางในการเรียนเสริมสวยตัดผมนะลูกค้าที่มานั่งเนี่ยเขาไม่ใช่นางแบบนะ เป็นลูกค้าจริงๆครับช่างใหญ่ขอความรู้เข้าลูกค้า เพื่อ ถ่ายวิดีโอ ก็ขออวยพรให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณครับลูกค้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย